สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ แอมแอม one two three one two three สวัสดีนะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมแปดค่ำเดือนหนึ่งปีขานขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ นะครับ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศ โลกาวินาศเนี่ยความหมายก็คือหาความเจริญไม่ได้นะ เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจ อะไรมากมายนะครับ ให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีที่สุด นะ เออเพราะฉะนั้นก็ แหม <laughs> เออหลายคนโอ้ยทีมชาตินู้นทีมชาตินี้ นะชนะนู่นนี่นั่น แหมขอโทษที เออคุณไม่ต้องเถียงกัน นะ แชมป์ฟุตบอลโลกปีนี้ก็คือฝรั่งเศสครับ เออคุณไม่ต้องเถียงกันเออเข้าใจนะ <laughs> อันไม่รู้นะ <laughs> เออแล้วแต่แล้วแต่ เออ <coughs> อันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันใน แรมแปดค่ำ ความฝันในแรมแปดค่ำเนี่ยจะเป็น จริงนะครับในสามวันข้างหน้า ถ้าคุณฝันถึงตัวเลข แม่นแน่นอน คุณฝันว่าถึงเงินทองโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง จะประสบความสำเร็จ รีบๆฝันเลย และตัวเลขที่อาจารย์ได้ให้ไปนะ เป๊ะเป๊ะแม่นที่สุดในสามโลก แต่ไม่อยากที่จะพูดบ่อย <laughs> อยู่ตัวเลขมันเคลื่อน กลัวตรงนี้แหละนะเอ่ออันนี้ต่อมา <coughs> จะมาพูดถึง อ่าการใส่เสื้อผ้านุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัส นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดีมากสาหัวใหม่ในวันพฤหัสเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา นะครับ คือถ้าดวงชะตาใครไม่ดีเนี่ยให้ตัดผมสระผมในวันนี้ดีเป็นมงคล นะ ตัดเล็บวันนี้มีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภ นะครับโอ้ยง่วงมากเลยเกิน เออ นอนดึกนะ ช่วงนี้ติดซีรีส์หนังจีนอีกต่างหากช่องสาม เออเรื่องอะไรเล่เล่อะ เล่รัก ตำนาน เหยียนสี <laughs> เออนะแม่นางอะไรนะแม่นางลุยรั่วลุยรั่ว <laughs> เออสนุกดีนะแหมติดงอมแงมเลย เออติดจนแบบต้องไปหาซื้อแผ่นซีดีใน Lazada มาดูนะ คิดดูจะติดขนาดไหนซื้อไปเป็นซีรีส์อะ หลายราคาให้เลือกอะเออ อันนี้เดี๋ยว จะมาพูดถึง การเสี่ยง เซียมซี สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยได้เงินได้ทองในวันนี้เถิดรวยเออ นะ แต่คู่แต่คู่ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสคืนนี้ เอ่อที่จะบันทึกคลิปเนี่ยมัน ตีสอง <laughs> ไม่รู้จะไหวป่ะนะ <laughs> หลับก่อนมั้งนะเออดึกก็เกิน อันนี้ อ่าบ้านใบที่ <coughs> สามสิบห้า นะ โชคชะตาท่านในช่วงนี้ทำการสิ่งใดจะประสบความสำเร็จสมหวัง นะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ นะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะสมหวัง ความรักของคุณก็จะมีความสุขสมหวังไร้ซึ่งปัญหา นะครับ ธุรกิจการค้าการการขายของท่านในช่วงนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงราบรื่นได้ดี จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมาก เออพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานนะครับ ดวงชะตาคุณจะสามารถหางานทำได้ง่ายนะ คะแนนสอบถือว่าดีเลิศประเสริฐศรี นะครับพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะของคุณเนี่ยก็จะหายเป็นปกติในไม่ช้าถ้าคุณไม่ปกตินะ เออเพราะฉะนั้นโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับการดื่มน้ำ แล้วก็ระบบการย่อยอาหาร เออนะ อันนี้ <coughs> ต่อมาเลยนะครับจะมาถึงช่วง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดี นะ เออได้เวลาสนุกแล้วสิ ใช่ไหม เอออันนี้ก็พอพูดถึงสีก่อนสีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะครับ สีดีก็จะมีส้มมีเขียวมีฟ้ามีแดงมีขาว นะมันก็ดีหมดทุกสีเว้นสีม่วงนะนะประจำวันนี้ นะครับแล้วก็ สีที่ดีสุดก็คือสีแดง นะลองเหลืองก็ได้ฟ้าก็ได้ <coughs> นะครับอัญมณีก็คือทองคำ เพชร นะแล้วก็ทับทิม นะครับทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เอ่อคุณได้ยินเสียงชัดไหม ได้ยินเสียงชัดไหม เมื่อเดือนก่อนเนี่ย นะเดือนก่อนนู้นนะมีคนคอมเมนต์บอกได้ยินเสียงเบา เสียงเบาเอออาจารย์ก็เอาเพิ่มเดซิเบลในในคอม แล้วก็มาเพิ่มเสียงในโปรแกรมอีกทีนึงให้มันดัง เออแล้วพอผ่านมาสักระยะหนึ่งเออหลายอาทิตย์ มี <laughs> มีคอมเมนต์คนอื่นมาอีกบอก จานเสียงดังเกินฟังไม่รู้เรื่อง เออมึงจะเอาไงกูวะ <laughs> นานาจิตตัง เออคนแหมจะไปทำอะไรที่ บอกคนนึงเขาก็แบบบอกไม่ได้ยินพอพอทำ ดังเสร็จแล้วโอเคพอผ่านไปบอกดังเกินเออมันก็แล้วแต่นะคนเราเนี่ย <coughs> เอาพอดีพอดีก็พอนะสิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอียพอหอ นะ อันนี้เพราะฉะนั้นก็ มาพูดถึง อ่า ทิศบอกไปยังทิศที่ดีก็จะมีตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับพูดถึงตามวันเกิดคนที่ไม่ดีคือคนเกิดในวันเสาร์ วันเสาร์เป็นกาลกินีให้ระวังปัญหาอุปสรรคความเสียหายเคราะห์กรรม ปัญหาเก่าๆไม่ดีเวรกรรม เออและห้ามไปงานศพนะ เออมันไม่ค่อยดีในดวงชะตานะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นบุคคลที่สำคัญอะไรก็แล้วแต่นี่นะคุณอาจจะใส่ซองก็พอใส่ซองได้ใส่ซองไปก็อาจจะใส่หนักๆหน่อยนะ เอออันนี้ก็แล้วแต่นะตามกำลัง <coughs> อันนี้ ต่อมา คนดีสุดคนเกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จมีเงินมีทองที่ดีและโชคลาภคุณจะได้อย่างรวดเร็ว เออดาวอาทิตย์เนี่ยมาเร็วไปเร็วเสาร์มาช้าอยู่นาน นะครับเออหลายคนก็เป็นเช่นนั้น นะบอกว่าที่อาจารย์ทายเนี่ยแม่นเป๊ะเลย นะที่มาดูดวงชะตาอาจารย์ เออเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงก็ติดต่อแอดไลน์ตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้เลยนะครับ นะเออถ้าใครยังไม่เคยดูนะคุณจะได้รู้ถึงความแม่นว่าโอ้โห เหมือนอยู่ในบ้าน <laughs> บอกอาจารย์รู้ได้ไงเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ข้างๆแหมใครจะไปรู้ล่ะ รู้ทุกอย่างเออในดวงมันบอกหมดอ่ะ แม่นมากจะบอกให้ นะ <coughs> อันนี้ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์มีเงินมีทองมีความมั่นคงดีๆนะครับเอ่อต่อมาคนเกิดในวันอังคารคุณอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวันเนี่ยคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่พูดคุยเก่งใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อยนะครับ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดี คุณจะมีสังคมที่ดีมีความรู้ นะครับนู่นนี่นั่นสมัครงานก็จะผ่าน นะให้คบสังคมที่เป็นคนที่ มีความรู้เข้าไว้อะดีที่สุด ต่อมาคนเกิดพุธกลางคืน ให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิเกี่ยวข้องกับ โรคลม นะรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับ <coughs> ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์เนี่ยถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะครับแต่ในดวงชะตาเนี่ยนะ <coughs> อันนี้ครบครบยัง ครบเลยไหมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเปิดโปรแกรมก่อน เอ่อโปรแกรมดวงชะตา <coughs> ระหว่างรอก็จะต้องมีเสียงเพลงขึ้นใช่ไหม เออดึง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 รอสายนะดึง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  ตลกดีนะ เออ อืม อันนี้ก็ ดวงดาวก็โอเคนะ ดาวใดดือดีดงหนุ่มเอ้ย สาวเอ้ยก็มาลำวงดาวดาว นะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ฝันนี่คุณรีบๆฝันนะ เออแล้วเคล็ดลับที่คุณจะฝันเนี่ยอาจารย์ก็เคยบอก เคล็ดลับคุณไปแล้วว่าจะทำยังไงให้ฝัน นะโดยการหนึ่ง ดูหนังผี สองตีลังกาก่อนนอน เออสักสองทีสามที ตีลังกาบนที่นอนน่ะ นะแต่คุณแต่คุณต้องตีดีๆนะเออระวังให้ให้ระวังคอหน่อยระวังคอ คือคือผลักผลักตัวไปข้างหน้านะไม่ใช่ปักลงไม่ใช่นะเออเอามือรองหน่อยนึงแล้วก็ผลักตัวไปข้างหน้า นั่นแหละของอาจารย์ทีนึงก็หลับแล้ว <laughs> ลุกไม่ขึ้น <laughs> มันนอนนอนจม เอ่อ ต่อมา อันนี้มาเริ่มที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเนี่ยดาวงานไม่ดีเนี่ย ความเสียหายเรื่องงานแต่คุณวันนี้คุณจะเหนื่อยในการหาเงินหาทอง นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจมีปัญหาเรื่องยุ่งๆเข้ามานะครับแต่การเงินก็ยังโอเคดีอยู่ความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาคุณดี นะครับ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีพฤษภ พฤษภเนี่ยการงานเนี่ยยังเป็นวินาศอยู่ นะต้องระวังความเสียหายเอ่อต้องตรวจสอบงานก่อนระวังโดนหลอก นะ เออแล้วก็ในด้านของความรักเนี่ยคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับก็ต้องอดทนนิดนึง นะส่วนด้านการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ในวันนี้นะครับแต่ก็จะมีรายรับเข้ามาด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพปัตตนิเป็นอุดมเกณฑ์นะครับศุกร์เล็งก็เป็นพินทุบาท นะคือคุณมีกินมีใช้อยู่แล้ว นะครับนู่นนี่นั่นส่วนการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่าย นะเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมการเดินทางต่างๆนู่นนี่นั่น นะระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกนะครับเอ่อความรักของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพการเงิน นะครับคุณหาเงินหาทองเก่ง เออหาเงินเพื่อไปไหนเพื่อไปจ่ายบริวาร เออมีเด็กเลี้ยงเด็กป่ะฮะอ๋อเลี้ยงเด็กอ้ออ้อ อ้ออ้อหรืออ้วกอ้วก <laughs> <laughs> นะในด้านของการการงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยนะต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับเออนะความรักเก่าๆไม่ค่อยดีนะ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ชาวราศีสิงห์ดวงคุณเนี่ยมีดาวจันทร์กุมรักเสน่ห์ก็มีอยู่แล้วแต่ก็ต้องระวังความเสียหายด้วย นะครับนู่นนี่นั่นดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพพันธุอยู่ นะครับเออนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ย้ายบ้านหรือเปล่านะหรืออะไรเปลี่ยนย้ายถิ่นฐานไหม นะติดต่อเรื่องทรัพย์สินไหมเออระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย นะในดวงชะตาคุณส่วนด้านความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็ยังช่วยเหลือสนับสนุนดีนะในระดับหนึ่ง นะครับการงานในวันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพพันธุ นะครับเออคุณอาจจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ นู่นนี่นั่นในเรื่องของงานหรือความรักต่างๆนะครับ ส่วนการเงินของคุณเนี่ยนะครับดาว ศุกร์ก็อยู่ในภพพันธุด้วยนะครับก็มีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องสัญญาต่างๆนะ เออทำให้ดีที่สุดจะประสบผลความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันเนี่ย เออคุณจะต้องได้อะไรดีๆก่อน ช็อตหนึ่ง เออหรือสองช็อตเอเปโชสองช็อตนะ หลังจากยี่สิบสองไปภายในสิ้นปีนี้ก่อน เออต้องมีอะไรดีๆนะ <laughs> ต่อมา ชาวลัคนาราศีตุลราศีตุลดวงคุณเนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์ นะครับจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รัก นะนี่ไงเข้าเกณฑ์ พฤหัสสี่ว่าน่าเสียดายนะพฤหัสไปนู่นแหละเออสุขสามดังนี้จะเจริญยิ่ง นะถือว่าคุณจะประสบผลความสำเร็จ ชาวราศีตุล ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสิ้นปี มีโอกาสประสบความสำเร็จฉลองได้รับชัยชนะ เออไม่ใช่เราชนะหรือคนละครึ่งชิมชอบใช้ไม่ใช่นะคุณจะรับชัยชนะนะ แล้วก็ในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องนะแต่ก็จะได้กลับเข้ามาด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับพยายามมูให้เต็มที่สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมจะเป็นผลดีในดวงชะตา นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเกณฑ์ชะตามีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หลายล้านเออลูกศิษย์อาจารย์กู้แบงก์กู้ร้อยล้านเนี่ยได้ได้ยี่สิบสองประมาณนั้นพอดีเลยเออโชคดีโชคดีช่วงนี้อาจจะติดขัดอยู่ นะยังไงก็ได้นะครับแต่ซิมเหลียงเลี้ยง นะลงทุนใหญ่ชาวราศีพิจิกลงทุนใหญ่มากนะเออบางคนสิบล้านยี่สิบล้าน นะเออร้อยล้านยังมีเลยนะแต่แต่ก็ต้องทำประกันนะสำคัญนะให้ครบวงจรเข้าไว้ การเงินก็วันนี้นี่ก็มีโอกาสที่ดีเรื่องเงินเรื่องทองแต่คู่แข่งก็มีอยู่แล้วเป็นธรรมดา นะครับเอออันนี้ <coughs> ต่อมาชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย นะดาวในในภพคุณเนี่ยมีศุกร์พุธกุมรักอยู่ดีในดวงชะตา นะครับวันนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนมีอำนาจวาสนาดี นะครับคุณก็จะห่วงใจใส่ใจเกี่ยวข้องกับครอบครอบครัว นู่นนี่นั่นในช่วงนี้เป็นหลัก <coughs> นะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับในดวงชะตาแต่การเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร <coughs> ชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของด้านการงานต้องระวังความเสียหายยังไม่คาดฝันดวงมงคลมีเกณฑ์การถูกร้องเรียนต้องระมัดระวังไว้ด้วยระวังคำพูดด้วยนะครับส่วนการเงินการทองคุณจะได้จากทางไกลหรือต่างถิ่นต่างแดน นะเอ่อนู่นนี่นั่นนะครับส่วนความรักไม่ค่อยดีในวันนี้ ต่อมา <coughs> ชาวราศีกุมกุมการงานของคุณเนี่ยอยู่พันธุ นะเอางานกลับมาทำที่บ้านรับผิดชอบนะครับ อาจจะเหนื่อยต้องอดทนนะส่วนด้านการเงินการทองคุณวันนี้ได้เงินประสบผลความสำเร็จ นะครับโชคลาภก็ยังพอที่จะมีเข้ามาบ้างนะ ความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของการงานได้ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนเนี่ยดวงคุณเนี่ยพฤหัสบดีทับกลุ่มรัก นะครับ คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะยังไม่ค่อยดี ยังดีไม่สุดติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหาเออก็อย่างที่บอกไอ้ดาวติดพิษอยู่ ยังไงก็ไม่ดี นะครับเออคือบางคนบอกเอ้ยดีตั้งแต่วันนู้นวันนี้มันไม่ใช่ นะมันเป็นเกณฑ์การคำนวณของอาจารย์ขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับเออมันแล้วแต่นะใครจะใช้ปฏิทินแบบไหน นะคำนวณสูตรไหนมันเป็นความเชื่อทั้งนั้น แต่ของที่อาจารย์ดูไว้กับคุณเนี่ยดวงดาวทั้งหมดเนี่ย ทายวันไหนวันนั้นเนี่ยเป๊ะได้เงิน อันนี้รับรองพันเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเป็นพันเลย หลังยี่สิบสองคุณดูเถอะทุกสิ่งทุกอย่างดีประสบผลความสำเร็จอันนี้แน่นอนเลย นะส่วนในด้านของ การ งานได้งานนะครับในวันนี้ก็ถือว่าดี นะส่วนความรักคู่ครองช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานได้ นะครับเออโชคลาภก็พอที่จะมีเข้ามานะ โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชึบใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง ใบที่สามโอเคเวลาสี่วิเลิกเจ๊หมอซาสี่หมอป่วยก็จับนะ ใบที่หนึ่งที่คุณได้ว่า แปดไม้เท้านะครับคุณจะมีเกณฑ์การเจริญเติบโตที่ดีในเรื่องของกิจการการงาน การเงินก็ได้เงินดีด้วยความรักมีเสน่ห์มาก ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่ สองคุณได้วะ หกไม้เท้า นะถือว่าคุณจะประสบผลความสำเร็จได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะครับความรักก็มีคนให้ความสนใจคุณในวันนี้นะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้วะ ห้าไม้เท้าครับเออแปลกไหม วันนี้มีแต่ไม้ทั้งนั้นเลย นะเพราะว่าคนเลือกไพ่ใบที่สามเนี่ย การงานก็ระวังความขัดแย้งในที่ในที่ทำงานมีอุปสรรค นะครับการเงินเนี่ยถือว่า คุณอาจจะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามา ส่วนความรักให้ระวังปากเสียงทะเลาะกัน นะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าใครสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ